ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ซีรีส์ชุดสร้างรีสอร์ทหลังแรกและนี่คือ Ep สาม ครับ ในตอนที่ชื่อว่า Cafe และที่ดินในการสร้างรีสอร์ทโดยซีรีส์นี้ผมจะมาเปิดเผยนะครับ วิธีคิดวิธีการนะครับ กลยุทธ์ทุกอย่างวิธีหาเงินมาสร้างรีสอร์ทนะครับ เพื่อนๆอ่ะที่อยากจะมีรีสอร์ทเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคตนะครับ จะได้มีข้อมูลนะครับ จะได้สร้างรีสอร์ทอ่ะหลังแรกอ่ะไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ
I choose you, you.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับ มาดู ความคืบหน้าเนาะของการสร้าง Cafe นะครับของผมนะครับที่บ้านไร่นะครับ โครงการใหม่นะครับรีสอร์ทนะฮะตอนนี้ สร้าง Cafe ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะครับก็จะเป็น ที่ที่ผมเนาะจะ ทำรีสอร์ทนะครับขึ้นมาใน ปีนี้แหละครับ ก็น่าจะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะ แพนให้ดูเนาะ รอบๆนะครับว่าบรรยากาศอะจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรูปแบบของรีสอร์ทใหม่เนาะผมก็จะทำเป็นลักษณะเป็นพูลวิลล่านะครับ pool access นะครับสไตล์แนวครอบครัวนะครับ แล้วก็ Cafe หลังเนี้ยก็เป็น หลังอะที่จะต้องสร้างก่อนนะครับ เพื่อจะมารับรองครับมาเป็นแม่เหล็กเนาะส่วนต่อขยายนะครับของส่วนรีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวลองดูไปคร่าวๆนะครับ มาดูตัว Cafe ครับ Cafe ตัวนี้ก็ ง่ายๆเนาะสไตล์ cottage นะครับดูอบอุ่น สีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ โครงหลังคาเป็นใช้หลังคา seamless นะครับ ซึ่งก็จะมีความสวยงามเนาะมาดูข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเหมือนกันเห็นแต่แบบนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูเนาะ นะครับเข้าไปข้างในตรงนี้ผมก็จะวางไว้เป็น แบบระเบียงเนาะชานไว้แบบเออนั่งชิลๆนั่งชิลๆตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เข้าไป ในตัว Cafe เนาะ อ่า นี่นะครับ การเดินสายไฟครับ เดินเก็บในท่อครับอ่าตรงเนี้ย เดินเก็บในท่อครับ แล้วผม ให้เพื่อนๆสังเกตอีกนิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหลังคา seamless อ่ะผมจะบุฉนวนนะครับ แล้วก็ใต้ฉนวนเนี่ยจะเป็น ลวดกรงไก่นะครับเขาเรียกว่าลวดกรงไก่ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆไม่มีลวดกรงไก่ตรงเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็นตะข่ายนะครับ เป็นลวดกรงไก่ครับ เป็นตะข่ายบางๆครับ ไว้สำหรับที่จะ support เนาะในยามที่แบบฉนวนกันความร้อน ห้า มิลตัวเนี้ยมันหลุดล่อนนะครับ ซึ่ง พอใช้ไปนานๆแล้วอ่ะเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าไอ้ฉนวนพวกเนี้ยมันมีโอกาสที่จะแบบหลุดล่อนได้นะครับ เอ่อเพราะเพราะเพราะว่ามันใช้กาวนะครับในการแบบ ติดเนาะ เมื่อกาวเสื่อมนะครับ เวลาผ่านไป สามถึงห้า ปีเนี่ยกาวเสื่อมครับฉนวนพวกเนี้ยมันก็จะหลุดล่อนลงมาครับ แล้วก็มันจะทำให้คุณสมบัติการกันความร้อนเนาะกันเสียงนะครับของฉนวนตัวนี้ที่แปะอยู่ใต้แผ่นซิมเลตอ่ะมันอาจจะทำให้ระยะยาวเนาะมันร้อนขึ้นแล้วก็เสียงดังขึ้นนะครับ การที่มีลวดกรงไก่อ่ะติดอยู่ใต้มันประคองมันไว้อยู่นะครับ มันก็จะไม่ไปไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเนี่ยนะครับภายในของ Cafe นะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ตอนนี้ก็ฉาบเรียบร้อยละ ระบบ standard ก็ช่างก็ใช้ตัวนี้ครับ ตัวเลเซอร์นะครับ ยิงนะครับว่ามันเที่ยงตรงขนาดไหนครับ มันวัดมันตรงผนังมันเบี้ยวหรือมันยังไงครับ ใช้เครื่องตัวนี้นะ นะครับก็จะเห็น ช่างเก่าๆแก่ๆเนาะอาจจะใช้แบบ ใช้แบบเป็นสายไงเออเป็นเชือกอะไรอย่างเงี้ยดิ่งลงมานะครับ อันนี้ก็ใช้ตัวเลเซอร์ค่อนข้างจะแบบ ได้มาตรฐานเนาะ อ่า ครับ ก็จะมีห้องแม่บ้านเนาะเอผมก็ต้องรับสมัครคนชงกาแฟแหละ ใครจะสมัครก็ ใครอยาก ชงกาแฟนะครับ ขายกาแฟอ่ะก็ลองไปฝึกฝีมือดูได้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะจ้างใครมาขายกาแฟให้ดีนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เป็นห้องเนาะเป็นห้องคนพักครับอ่าห้องแม่บ้านนั่นเองมีห้องน้ำในตัวด้วยสำหรับแม่บ้านเนาะหรือว่าคนที่รับผิดชอบดูแล Cafe ตรงเนี้ยก็สามารถพักตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งที่ดินของผมเนี่ยก็ห่างจากในเมืองนะครับ ประมาณหกกิโลนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะฮะ ก็กำลังดีนะครับ เข้าถึงการคมนาคมได้สะดวกครับ ก็จะติด ตรงนี้ก็ใช้เป็น ไม้ฝาครับเชอร่าครับ เดี๋ยวก็ ทาสีโป๊สักหน่อยนะครับ ก็จะดูดีขึ้นนะครับ สลับกับหลังคาซิมเลตที่เป็นสีดำเนาะผมใช้สีดำดำด้านนะครับ ใช้สีดำด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านแม่ผมเองนะครับ ซึ่งก็มาสร้างตรงนี้แหละหลังเกษียณแกก็จะ มาดูแล Cafe นะครับ มาดูแลรีสอร์ทตรงนี้แหละนะครับ เป็น ให้แกทำเล่นๆไปนะครับพูลวิลล่าหลังเกษียณนะครับ พูดแล้วแบบอาจจะแบบหมั่นไส้ผมนิดหนึ่งเนาะแต่ก็เนาะคนแบบอายุเยอะอะถ้าให้เขาอยู่บ้านเฉยๆนะครับ มัน เสี่ยงจะเป็นนู่นเป็นนี่เยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าให้เขาอะได้ทำงานได้มี activity อะไรนิดหนึ่งอะเออเจริญหูเจริญตาเขาอะครับ อายุเขาอะก็จะยืนยาวขึ้นนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ อ่า ที่เห็นจอดอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นสามล้อครับสามล้อของรุ่นปู่ของผมนะครับ ซึ่งปู่ของผมอะเป็นคนปั่นสามล้อครับ ก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากนะฮะ แล้วก็ที่ดินแห่งนี้เนาะก็จะ อาอยู่ชานเมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ที่ผมสร้างโรงแรม The Great Winter อ่ะก็จะเป็นทำเลที่เป็นโรงแรมเนาะที่เป็นอยู่ในเมืองนะครับ ส่วนที่ที่ผมจะสร้าง รีสอร์ทอะที่เป็น Pool Access Pool Villa ของรีสอร์ทเนี่ยก็จะอยู่ ขอบขอบเมืองเนาะค่อนข้างออกมาจากเมืองหน่อยนะครับ ซึ่งการที่เราทำ รีสอร์ทเนี่ยทำเลอะมันไม่ต้องเจ๋งมากไงเออทำเลมันไม่ต้องแบบ peak แบบอะไรมากคือรีสอร์ทอะทุกคนก็เข้าใจเนาะต้องการมาพักผ่อนนะครับ แนวสไตล์ครอบครัวนะครับ แล้วก็คนที่มาส่วนมากอะก็จะมีรถขับกันอยู่แล้วเนาะอ่าขอแค่อย่าแบบอย่าลึกเกินไปหรือว่าอย่าแบบ การคมนาคมอะเข้าถึงยากแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำรีสอร์ทกันได้หมดทุกคนนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ก่อสร้างขึ้นมาครบละ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็โครงการนี้ไม่พลาดครับ ผมเอาไอ้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บเนี่ยครับ <laughs> เจ้าตัวนี้ละครับ ผมเอามาเรียบร้อยแล้วครับหม้อแปลงไฟนะครับ ซึ่งโครงการที่เป็นแบบ The Great Winter เนาะก็พลาดตรงนี้ไปนะครับ ที่แบบเอาเข้ามาทีหลังเนาะแล้วก็เสียเงินตรงเนี้ยเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะเอาหม้อแปลงไฟนะครับ มา support ตัวเนี้ยรับรอง ไฟไม่ตกแน่นอนครับ ถึงแม้จะเข้ามาจากถนนหลักนะครับ ที่ดินตรงเนี้ยแปลงเนี้ยเข้ามาจากถนนหลักประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็อันนี้เสียค่าเดินหม้อแปลงไฟแรงสูงนะครับ มา support โครงการเนี้ยก็ประมาณอยู่ประมาณแสนห้านะครับแสนห้านะครับ ในการลากไฟมาเนี่ยครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับบ่อน้ำที่ผมทำเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำแห่งความหวังหรือเปล่าเอ่ย <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะง่ายๆ สบายๆนะครับ เหมาะกับรีสอร์ทแล้วก็ ตรงนู้นเดี๋ยวผมก็จะทำตัวเป็นพูลวิลล่าขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับ อ่ เป็นพูลวิลล่าขึ้นมาบริเวณนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังอยู่ในระหว่างการ test ดินนะครับ คือ อ่าถ้าดูบ่อน้ำตรงนี้เนาะ ถ้าดูบ่อน้ำตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนอ่ะมันจะมีบ่อน้ำคู่กันตรงนี้ครับ มันจะมีบ่อน้ำคู่กันตรงนี้และผมอ่ะถมบ่อน้ำตรงนี้นะครับ เตรียมไว้นะครับ เมื่อประมาณสี่ปีก่อนเนาะ เออถมเตรียมไว้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าความแน่นของมันเนี่ยจะรองรับได้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งการที่เรามีสระว่ายน้ำเนาะมี pool access เนี่ยทำ pool เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ต้อง มั่นใจอะนิดหนึ่งเพราะว่าการที่เราสร้างสระว่ายน้ำเนาะและสระว่ายน้ำเราเกิดทรุดเกิด crack เนี่ยมันอะจะสามารถอะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยผมก็ต้อง test ดินเนาะเขาก็ต้องมาเจาะเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับแล้วเอาค่าดินไปวัดนะครับว่าค่าดินอะมีความหนาแน่นขนาดไหนนะครับ รับน้ำหนักได้ขนาดไหนนะครับ ที่จะทำให้ พื้นที่อ่ะมันไม่ทรุดนะครับ อันนี้ก็ เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดมันรับไหวจริงๆอ่ะรับน้ำหนักได้นะครับ ก็ผมอ่ะก็อาจจะ ใช้โครงสร้างนะครับ แบบฐานรากแผ่ครับ อ่าก็จะสามารถทำให้ประหยัดในการก่อสร้างอ่ะได้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือตามบ้านเราเนาะส่วนมากอ่ะส่วนมากตามถ้าผู้รับเหมานะครับ คือในมุมของผู้รับเหมาอ่ะอันนี้ในมุมของ developer นะครับ ผมก็อยู่ในสังคมที่เป็นแบบ developer มาก่อนเนาะ <laughs> ซึ่งผมก็พอทราบไงว่า จริงๆแล้วอ่ะ เออบ้านตามต่างจังหวัดเนาะที่ไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ฐานรากแผ่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงเข็มครับ ใช้ฐานรากแบบแผ่เนี่ยแล้วก็ค่าก่อสร้างอ่ะจะลดลงแบบเยอะมากเลยนะครับ แต่ที่ผู้รับเหมาอ่ะเขา เสนอมาเนาะแต่ละผู้รับเหมาอ่ะบอกบอกว่าต้องลงเข็มอะไรอย่างเงี้ยเออคือผู้รับเหมาเขาไม่มั่นใจไงเขาเอา ความแบบสบายใจของเขาอ่ะความชัวร์ของเขานะครับ แต่เงินน่ะมันตกอยู่ที่เราไงครับ <laughs> การที่ใช้ฐานรากที่แบบเป็นฐานเข็มเนาะมันก็ชัวร์ดีครับ แน่นดีครับ แต่ความจริงอ่ะเราต้องดูอ่ะว่ามันจำเป็นหรือเปล่าอะครับ ถ้าเกิดผล test ดินออกมาเนาะว่าอ่าโอเค ดินมีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้มากเพียงพอนะครับ ผมก็จะใช้การก่อสร้าง อ่าเป็นตัวรีสอร์ทนี่เนาะเป็นแบบฐานรากแผ่นะครับ รวมทั้งสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ที่จะสร้างตรงนี้นะครับ อ่าสร้างคู่กับ ตัวสระนี่แหละอ่าสระเดี๋ยว ประดับเอาก็ได้ครับ เสร็จไปแล้วเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ Cafe นะครับ แล้วก็ เดือนหน้าเนาะผม ตั้งไว้นะครับว่าจะลงเสาเอกนะครับของตัวรีสอร์ทบริเวณนี้ครับเดือนหน้าตั้งไว้เนาะแต่ว่า ไม่น่าจะ ไม่น่าจะทันแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผม เลื่อนได้อยู่แล้วเนาะสบายสบายครับจะลงเสาเอกก็ไม่ทันนะครับรอผล test ดินก่อนนะครับตอนนี้ก็ มีพื้นที่ ค่อนข้างแบบว่าเยอะเนาะซึ่ง มันก็เป็นธรรมดาเนาะถ้าที่ดินในเมืองฮะมันก็ค่อนข้างจะมีจำกัดใช่ไหมครับเราก็อาจจะไปเล่นสเกลใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้นะครับมันแพงครับต้นทุนมันจะสูงแต่ว่าที่ดินที่อยู่ชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออเราสามารถเก็บ ได้แบบแปลงใหญ่แปลงใหญ่นิดนึงไงเออมันก็จะสามารถทำอะไรเนาะ ทำ ใช้ประโยชน์ใช้สอยจากมันอะได้เยอะขึ้นทีเดียวนะครับตัวรีสอร์ทเนี่ยผมก็วางไว้ว่าเป็นแบบแนวครอบครัวนะครับมีสระว่ายน้ำเป็นแบบพูลวิลล่า pool access นะครับนอนห้องหนึ่งเนี่ยหนึ่งห้องนะครับนอนได้สี่คนนะครับสำหรับครอบครัวสำหรับ the gang ครับนอนได้สี่คนครับอ่าก็จะจัดไปนะครับ อ่าซึ่งบรรยากาศตรงเนี้ย รอบๆอ่ะก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตอนเนี้ย ซึ่งมันอยู่ มันอยู่ชานเมืองไงแต่ว่ามันก็ห่างจากเมืองอ่ะเพียงแค่หกกิโลเองนะครับ อันนี้ก็คือสามล้อในตำนานนะครับ สามล้อในตำนานนี่สมัยรุ่นปู่ผมนะครับปู่ผมเนี่ย ปั่นจริงๆครับสามล้อเนี่ยแข่งเนี่ยสุดยอดมากคือรุ่นคุณปู่เนาะคุณปู่ปั่นสามล้อครับ ยายขายของในตลาดครับตาเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ ชาวสวน นี่ก็เพื่อนผมนะครับ <laughs> นะ เห็นไว้ว่าแบบว่าธรรมชาติอะสุดๆทีเดียวอันนี้เพื่อนผมอันนี้คือผึ้งกล่องนะครับ อ่าคือผึ้งกล่องในนั้นอะมีผึ้งจริงๆอะซึ่งครอบครัวผมอะก็สามารถที่จะ ตัดเนาะตัดรังผึ้งได้น้ำผึ้งมานะครับแบบว่าไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยอะแต่ว่าตอนตัดเนี่ยก็ต้องแบบ ให้เจ้าของกล่องเนาะที่เขามีชุดมีอะไรอะมาตัดให้นะครับครอบครัวผมก็จะสามารถได้น้ำผึ้งเนาะโดยที่เขาก็เขาตัดให้เขาก็แบ่งส่วนของเขาไปนะครับผมก็แบบ เนาะก็แบบได้ส่วนของผมอะซึ่งผมบริโภคในครอบครัวเนี่ยโหก็เพียงพอแล้วนะครับน้ำผึ้งมีผึ้งจริงๆนะครับในกล่องนี้มีอยู่สามกล่องด้วยกันเนาะเออมีอยู่สามกล่องด้วยกันซึ่งถามว่าเลี้ยงยากไหมผมก็ว่า จะว่าจะว่าก็ไม่ยากนะครับก็คือต้องหาที่อยู่ให้เขาอะซึ่งผึ้งเนี่ยมันเป็นสัตว์อะที่ขยันอยู่แล้วนะครับผึ้งเนี่ยมันไม่อดตายแน่นอนขยันแล้วก็มีวินัยที่สุดแล้วครับเป็นระบบแบบสุดๆอะเขาอะมีที่อยู่ให้เขาเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยครับ น้ำมันเครื่องนะครับราด กันมดปลวกให้เขาเนี่ยเขาอะสามารถที่จะหากินได้นะครับอ่าหากินได้หากินเองนะครับ ข้างในก็มีตัวนางพญาอยู่เนาะพยายามอย่าให้นางพญาละกล่องละกันครับก็จะแบบได้ มีผึ้งอ่ะได้ผลผลิตจากน้ำผึ้งรังผึ้งเนี่ยตลอดเวลาครับนี่ก็บรรยากาศยามเย็นที่เชียงรายนะครับ เมื่อก่อนอ่ะก็เป็น สวนเนาะ อ่า เนี่ยครับก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับอากาศดี แวดล้อมด้วยต้นไม้ครับผม เหมาะกับการสร้างรีสอร์ทเนาะ อ่าซึ่งที่ดินที่เหลือเนี่ยถ้า ยังไงเมืองขยายมาหรืออะไรอ่ะเราก็สามารถจะทำเป็นโรงแรมได้อีกหลังหนึ่งนะครับแล้วก็มี บ่อน้ำนะครับเดี๋ยว ผมก็ต้องไปดูมาครับบ่อน้ำเนี่ยเห็นว่า แบบว่าเขาฮิตสร้างกันเนาะสร้างกันแบบเป็นเป็นตะข่ายอ่ะ เออเป็นตะข่ายแล้วลงไปนอนลงไปนั่งอ่านหนังสืออ่ะ เอออะไรประมาณนั้นอ่ะเออ เนี่ยครับ อ่า ตรงนั้นอาจจะต่อชานโล่งๆมาเนาะถ้าเกิดขยันทำอีกหน่อยนะครับอาจจะตั้งเป็นแบบ ซุ้มหมูกระทะเออเรียงรายแถวนี้ก็ได้ครับชาบงชาบูอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วแต่จะทำนะครับซึ่ง ซึ่งถ้าเราทำอะไรอ่ะถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับเราครับมันจะเป็นแบบ ถ้าเรามองให้เป็นเรียกว่าว่าเป็นแพลตฟอร์มเนาะ เป็นแพลตฟอร์มนะครับธุรกิจเดี๋ยวนี้มักจะทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับซึ่งมันก็คือแบบเป็นบล็อกบล็อกกล่องๆเนี่ยแล้วแต่ว่าในกล่องนั้นอ่ะเราจะเอาแพลตฟอร์มอะไรมาวางมั่งนะครับโอเคครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมเดินทางมาจากดอนเมืองนะครับเพิ่งถึงนะครับก็ก็ถึงตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วล่ะแต่ว่าพักผ่อนนะครับก็เย็นๆก็ออกมาไลฟ์ความคืบหน้าของ Cafe ครับของรีสอร์ทนะครับให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับและติดตามผมต่อไปนะครับ <laughs> ผมจะอัปเดตมาเรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็ใน YouTube ของผมอ่ะผมยังมีสอนอีกด้วยนะครับยังผมอ่ะ ทำรีสอร์ทหลังนี้นะครับเป็นแบบ ซีรีส์ซีรีส์เลยนะครับตั้งแต่ซีรีส์แรกนะครับเริ่มทำเลยทีเดียวนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำรีสอร์ทสักหลังหนึ่งนะมีที่จะทำรีสอร์ทอะเริ่มต้นอะเราต้องเริ่มยังไงนะครับต้องไปวางยังไงนะครับแล้วก็ผมจะทำรีสอร์ท หลังเนี้ยลงคลิปนะครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นจนแบบสร้างเสร็จเลยนะครับ เพื่อนๆที่ดูผมอ่ะก็จะได้ความคิดนะครับได้แนวทางนะครับก็คือเอาไปลองสร้างเนาะลองใช้สร้างรีสอร์ทสร้างอะไรของตัวเองนะครับมีที่มีทางอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะได้ง่ายขึ้นไงเออจะได้ทำกันได้เยอะๆนะครับ ซึ่งปกติเนาะผมก็แบบ พอ ผมได้ไปเรียนมานะครับเขาก็บอกว่าให้ตั้งเป้าหมายให้ challenge ตัวเองนิดหนึ่งนะครับว่าถ้า เกิดปกติอะเราอะอายุหกสิบเกษียณใช่ไหมครับลอง challenge ตัวเองนิดหนึ่งครับเอาสักห้าสิบก็พอครับหรือว่าสี่สิบห้าก็พอครับเอาที่เพื่อนๆอะชอบเพื่อนๆสบายใจนะครับว่าจะ ตั้งเป้าไว้จะเกษียณเมื่อไหร่เนาะระหว่างเกษียณเนี่ยเราก็สร้างพวกนี้ครับควบคู่กับงานประจำของเราไปด้วยนะครับ ถ้างานประจำของเราอะมีแบบ ปัญหาอะไรเมื่อไหร่เนาะก็ยังมีตรงเนี้ยที่จะ support เรานะครับซึ่งเราก็ โอเคครับเราก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับกลับมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยแต่ของผมเนี่ยก็ ยังโอเคกับงานประจำอยู่นะครับผมยังรักทีมยังโอเคกับงานประจำอยู่นะครับก็จะทำทั้งสองอย่างนี้เนาะผมอะ ก็มีตัวอย่างดีๆเนาะพี่ๆน้องๆนะครับหลายคนนะครับในที่ทำงานของผมอะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผมนะครับก็คือเขาอะ ทำงานไปด้วยแถมยังไม่พอครับเขาก็ยังทำธุรกิจไปด้วยนะครับซึ่งดูแล้วว่าเขาอะมีความสุขกับการทำทั้งสองอย่างนะครับไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันครับซึ่งไม่จำเป็นเลยเนาะต้องลาออกครับซึ่งก็เป็นตัวอย่างดีๆให้ผมเนาะผมก็อยาก อยากจะลองทำตามดูนะครับว่าเออมันจะทำได้ไหมมันจะทำได้ขนาดไหนในระดับไหนนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับไลฟ์หน้าครับแน่นอนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิ้งกุ้งเนาะกับครอบครัวผมก่อนนะครับตรงนั้นนะครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ